ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าที่โรงเรียนบ้านไทรทองตั้งอยู่หมู่ที่ 2 บ้านไทรทองตำบลวังโบดอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์มีอาคารเรียนจำนวน2หลังมีสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมากส่งผลทำให้เด็กนักเรียนครูบุคลากรในโรงเรียนหวั่นวิตกถึงความปลอดภัยจึงเดินทางไปตรวจสอบพบอาคารเรียนทั้งสองหลังคือหลังแรกอาคารแก้วกระยาเปิดสอนนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นป.1 ถึงป.4 สร้างขึ้นเมื่อปี 2524 ถึงปัจจุบันนานกว่า 36 ปีพบว่าเสาปูนซึ่งเป็นฐานอาคารมีทั้งหมดจำนวน 52 ต้นได้เกิดชำรุดเสียหายแตกร้าวมากกว่า 30 ต้นประกอบกับในทุกช่วงฤดูฝนจะมีน้ำป่าจากเทือกเขาใกล้เคียงไหลหลากผ่านตัวอาคารและท่วมขังเป็นประจำทุกปียิ่งทำให้เสาทั้งหมดและตัวอาคารชำรุดมากยิ่งขึ้นและอาคารหลังที่ 2 คืออาคารเบญจมาศเปิดสอนนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นป.5 ถึงป.6 และยังคงเป็นห้องของนางสาวมยุรีปิ่นนางผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไทรทองสร้างขึ้นเมื่อปี 2520 ถึงปัจจุบันนานกว่า 40 ปีพบว่าอาคารดังกล่าวถูกปลูกทำรังจากด้านล่างของตัวอาคารและได้ลุกลามขึ้นไปกัดกินพื้นไม้ข้างฝาโครงสร้างที่เป็นไม้รวมทั้งบอร์ดการเรียนการสอนต่างถูกปลวกกัดกินทำลายเสียหายเป็นวงกว้างแม้ที่ผ่านมาทางโรงเรียนจะพยายามหาวิธีการกำจัดแล้วก็ตามแต่ก็ไม่เป็นผลล่าสุดพบว่าปลวกได้ขยายทำรังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆซึ่งทางครูสุกัญชนาแก้วตาครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษเปิดเผยว่าทางโรงเรียนยังขาดงบประมาณปรับปรุงด้านอาคารสถานที่เนื่องจากอาคารเรียนมีอายุการใช้งานที่มากเริ่มชำรุดล่าสุดพบว่าอาคารทั้งสองต่างชำรุดหนักมากยิ่งขึ้นจึงอยากวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาสำรวจเพื่อหาทางช่วยเหลือเนื่องจากทั้งครูและเด็กๆนักเรียนต่างรู้สึกหวั่นกลัวอาคารจะพังลงมาทางด้านพระอาจารย์ออสจันทวโนเจ้าวาดวัดจันนิมิตรประธานกลุ่มจิตอาสาช่วยเหลือเพื่อบรรเทาทุกข์ศิษย์วัดจันทร์กล่าวว่าได้รับการติดต่อจากทางโรงเรียนว่าขาดแคลนเครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็นจึงเดินทางนำมามอบให้กับทางโรงเรียนพร้อมทั้งนำข้าวสารมามอบให้กับโครงการอาหารกลางวันเพื่อให้เด็กๆได้อุปโภคบริโภคจึงทำให้ได้พบว่าอาคารเรียนทั้งสองหลังกลับมีสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมอย่างมากโดยเฉพาะอาคารแก้วกระยาที่พบว่าเสามากกว่า 30 ต้นจากทั้งหมด 52 ต้นได้แตกร้าวชำรุดหวั่นอันตรายจึงอยากวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาให้การช่วยเหลือปรับปรุงแก้ไขให้มีสภาพที่สมบูรณ์และปลอดภัยมากยิ่งขึ้นซึ่งหากผู้มีจิตศรัทธาอยากช่วยเหลือส่งเสริมคุณภาพการศึกษาให้เด็กๆสามารถบริจาคทุนทรัพย์หรือบริจาคสิ่งของ วัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างโดยติดต่อได้ที่โรงเรียนบ้านไทรทองหมู่ที่ 2 ตำบลวังโบดอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์สามารถติดต่อที่ครูสุกัญชนาแก้วตาโทรศัพท์ 0805181301 สำหรับโรงเรียนบ้านไทรทองเป็นโรงเรียนขนาดเล็กสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2519 ในเนื้อที่ 11 ไร่ 3 งาน 12 ตารางวา เขตบริการของโรงเรียนจำนวน 2 หมู่บ้านได้แก่ บ้านไทรทองหมู่ที่ 2 และบ้านตกตาดหมู่ที่ 2 ตำบลวังโบดปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 70 คน มีบุคลากรครูจำนวน 8 คน
อาตมา ได้รับ แจ้งจากทางโรงเรียนบ้านไทรทองหนองไผ่ว่าทางโรงเรียนนี้ขาด เครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็นให้กับนักเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้อาตมาก็เลย เป็นผู้มาบริจาคให้กับโรงเรียนวันจันทร์นี้อาตมามา มอบเครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็น2เครื่องแล้วก็นำข้าวสารมาเข้าโรงอาหารที่โรงเรียนอีก25ถุง แล้วก็ได้ทราบข่าวว่าอาคารเรียนแห่งนี้2อาคารเรียน ผุพัง ในอาคารตั้งแต่ป.1 ถึงป.4 ที่อยู่รวมตรงนี้จะเป็นเสาทั้งหมด52ต้นก็คืออย่างที่โยมเห็นทุกต้นคือระเบิด หมดแล้วแต่ห้องที่เคยเรียนป.4 ตอนนี้นักเรียนไม่ได้เรียนเพราะหวั่นว่า เสาอาคารมันจะทรุดลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ จ้ะนี่คืออาคารนี้นะทุกต้นนะ
อืม ครับ
ทั้งหมด52ต้นแถวนึงมี13ต้นผุทุกต้นระเบิดทุกต้น
ครับ
จ้ะ
แล้วนอกจากเสาที่ได้รับอันตรายแล้วยังทราบว่ามีอาคารที่โดนปลวกเป็นไงครับ
อ๋ออาคารฝั่งโน้นตั้งแต่ห้องผู้อำนวยการแล้วก็ห้องป.5 ป.6 ปวก กินตั้งแต่ข้างล่างถึงข้างบนทะลุแทบทุกห้องแล้วก็ทะลุพื้นห้องป.5 หมดแล้วที่หนักสุดคือห้องของผอ.คือห้องผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไทรทองนี่ปวกกินทั้งพื้นแผ่นทั้งหลังเลยโยม
อืม ครับ
จ้ะ
ครับในเบื้องต้นนี่เราอยากจะเร่งให้การช่วยเหลือยังไงครับ
คือ อาตมาเห็น โรงเรียนที่ได้รับ ผลกระทบหรือความเดือดร้อนตอนนี้อาตมาเป็นห่วงความปลอดภัยของเด็กๆนักเรียนแล้วก็คณะครูและนักเรียนที่โรงเรียนที่ยังใช้อาคารเรียนทั้งสองแห่งนี้อยู่ว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่ง นานๆไปเกิดเสามันเกิดชำรุดมากกว่านี้หรือทรุดตัวลงเนี่ยมันจะได้รับอุบัติเหตุนะแก่นักเรียนหรือครูเราไม่รู้ว่าจะมากหรือน้อยอาตมาถึงอยากจะ
อืม
ให้หน่วยงานนะหรือคนไทยใจดี นะมาเห็นแล้วว่านะอาคารเรียนของน้องๆเป็นแบบนี้นะอยากจะช่วยน้องไหมเสียสละคนละ1 บาทนะสร้างอนาคตนะของชาติให้เด็กได้นะมีที่เรียนที่ศึกษาที่มันมั่นคงมาตรฐาน
อืม
ไม่สุ่มเสี่ยงแบบนี้นะอันนี้คือสุ่มเสี่ยงไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะพังลงมาเพราะเหล็กหลุดหมดแล้วโยมเห็นเหล็กทะลุหมด
อืม ครับ ครับ อืมครับ
ไม้พัง
ครับลักษณะอย่างนี้จะคุณครูครับที่ผ่านมาอาคารหลังนี้เราจะประสบปัญหาน้ำท่วมยังไงบ้างครับ
ก็ปกติเวลาหน้าฝนนะคะ เวลาน้ำหลากเนี่ยจะเจอทุกปีค่ะน้ำจะท่วมค่ะ
อื มครับเพราะว่าสภาพเขาเรียกว่าอะไรสภาพแวดล้อมแถวนี้เป็นยังไงฮะ
ก็จะเป็นเขา เพราะฉะนั้นเวลาน้ำป่าไหลหลากก็จะมาจากทางเขาค่ะตรงนี้ก็จะเป็นที่ลุ่มน้ำก็จะพัดมา
อืม ครับ
มีอยู่ประมาณปี2
อืม
ปีที่แล้วที่คุณครูก็ติดอยู่ที่โรงเรียนไม่สามารถออกจากโรงเรียนได้อะค่ะ
อืมครับแล้วทีเนี้ยพอโดนน้ำมากๆแล้วอาคารไหนครับที่ว่าชำรุดอะไรเงี้ยครับ
อาคารแก้วกัลยานี่ค่ะเป็นอาคารที่ชำรุดมากค่ะ
ครับเป็นยังไงครับชำรุดแบบไหนบ้าง
คือเสานี่จะโดนน้ำกัดเซาะทุกปีทุกปีนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนเสาจะระเบิดอะค่ะ
อืม อืมครับล่าสุดอาคารนี้มันมีทั้งหมดกี่เสานะฮะ
52 เสาค่ะ
ครับแล้วสภาพความเสียหายตอนนี้ประมาณกี่เสา
เทียบดูแล้วน่าจะประมาณสัก30
อืมครับ แล้วทีนี้ทางโรงเรียนอยากให้ช่วยเหลือยังไงครับ
ตอนนี้ก็คืออยากจะขอความกรุณาผู้ที่ เห็นใจในความ ด้อยโอกาสของโรงเรียนขนาดเล็กนะคะซึ่งเราก็ไม่มีงบประมาณในการที่จะมาซ่อมแซมอาคาร
อืม ครับ
ถ้าท่าน มี จิตศรัทธาที่จะช่วยเหลือโรงเรียนเราก็ขอความกรุณาให้มา ช่วยซ่อมแซมนะคะเพื่อเด็กๆจะได้มีอาคารเรียนที่แข็งแรงอะค่ะ